ใส่แม่มันเรื่อยเฉอย แบตจะหมดเลย อะไรนะกี่หกเส้น
เอาดิ
หกเส้นกันดูแล้ว
คั่ว
ไม่จะถึงล้านนาทีก็มึง
โน
ล้านแตกเมื่อไหร่
พริกป่น ใส่เยอะไม่ได้นะ
กูขึ้นหมื่นซ่องเลยธรรมดาเลือกเก้าพันนี่ขึ้นหมื่นซ่องเลยนะถ้าเมื่อคืนแค่คลิปตรงนี้ขึ้นหมื่นซ่อง เลือกเก้าพันห้าอยู่เมื่อวาน
เอาติดตาม
ต้องให้ลงทุกวันวันละถึงสามสิบคลิปใครจะไปเอาคลิปที่ไหนมันสามสิบสี่สิบคลิป แต่ก็ไม่ให้ขาดต้องให้ลง ดูเจ๊กมันลงคลิปเดียวลงแม่ง นี่ขับรถไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ เที่ยวทั้งวันทั้งคืน
ไม่มาหาตาบ้างเหรอขับรถอ่ะ
อืมโพสเที่ยว ถ่ายพระถ่ายเจ้าที่ไหน ไม่มาแล้วมันกลัวให้อยู่ด้วย เดี๋ยวให้ลองห่มอีก เนี่ย เนี่ยต้องใส่ไปแน่
อันนี้ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะเดี๋ยวตากินไม่ได้
ไปบ้าน
หน่อยก็ได้
นี่ตาตาดูเลยคลิปแต่ละคลิปเป็นล้านสองล้าน
เอามือบีบใกล้ๆหน่อย
เกินไม่ เยอะเกิน ใส่ลงไป
พินลาวนะเพาะกับพินไทย พินไทยแต่ละพินฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าร่างอ่านจะได้ยอดเยอะกว่าทุกคลิป
มันจะเผ็ดหรือเปล่า
ตาบอกหิวแล้วไม่ได้กินอะไรเลย